สำหรับคำถามสุดท้ายนะคะ นี่มาจากอีเมลค่ะ ถามเกี่ยวกับเรื่องอาการเจ็บมดลูก มาจากคุณผู้หญิงอายุ 25 ปีนะคะ บอกว่ามีลูกมาแล้ว 1 คน แต่เคยทำแท้งมา 2 ครั้ง ตอนนี้ไม่สามารถวิ่งหรือเดินเร็วๆ หรือแม้แต่ยกของหนักได้ทำงานก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย ต้องนอนตลอด
อืมค่ะ
ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่ามดลูกอักเสบ จะทำอย่างไรดีคะ หรือควรจะไปทำศัลยกรรมยกมดลูก เพราะเคยได้ยินเพื่อนเล่าให้ฟังว่ามีศัลยกรรมยกมดลูกได้ด้วย
อืม
อืม
นะคะ
จะทำอย่างไรดีใช่ไหมคะ
ค่ะ จะทำอย่างไรดี
อันดับแรกเนี่ยอันนี้เป็นค่อนข้างรุนแรงค่ะประเภทต้องนอนตลอดอันดับแรกต้องไปวินิจฉัยตรวจวินิจฉัยให้แน่นอนว่าใช่มดลูกอักเสบหรือเปล่า
อืม
พอหลังจากที่วินิจฉัยว่ามดลูกอักเสบแล้วมารับประทานยาถ้าไม่ดีขึ้นต้องกลับไปตรวจนะคะว่ามันเป็นอะไรเป็นพังผืดในท้อง
ค่ะ
อืม
เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เป็นเนื้องอกมดลูกหรือมีการอักเสบอย่างรุนแรงที่จะต้องนอนโรงพยาบาลต้องรักษามากกว่าเดิม
เป็นห่วงเรื่องทำแท้งทำแท้งนี่มันทำให้เกิดอาการอย่างนี้ได้หรือเปล่า
โอ้ใช่ค่ะทำแท้งนี่มี2แบบค่ะคุณฮาร์ทค่ะ1แท้งเอง2
ครับ
อืม
ไปทำแท้งก็คือทำแท้งเถื่อน
เออ ครับ
นะคะการแท้งเองนี้ถ้าแท้งครบคือแท้งออกมาแล้วครบไม่ค่อยมีปัญหาการอักเสบติดเชื้อตาม
ครบหมายถึงไงครับครบ
หมายถึงว่าแท้งออกมาแล้วครบก็คือเขาแท้งออกมาหมดเลย
อ๋อไม่มีอะไร
ไม่เหลือค้างไว้
ไม่มีอะไร
อ๋อ
นะคะแต่กรณีที่แท้งค้างคือแท้งแล้วยังมีบางส่วนเหลือค้างไว้หรือว่าแท้งแล้วไม่ออกหมดเนี่ยนะคะ
ค้าง
ครับ
ค้างไว้ข้างในจนเกิดอาการเน่าอักเสบขึ้นมาอันนั้นก็มีปัญหาที่จะตามให้ทำให้มดลูกอักเสบตามมาได้
อ๋อ
ส่วนการทำแท้งนี่อักเสบเกือบทุกรายค่ะคุณฮาร์ท
เพราะอะไรครับ
เพราะของมันอยู่ดีๆนะคะมันฝังตัวแล้ว
อ
การทำนี้ต้องไปืดูดไปขูดออกมาเนี่ยจะมีการอักเสบตามมาและต้องระวังเนื่องจากว่าการทำแท้งในบ้านเรานี่ยังไม่ถูกกฎหมายก็เป็นการทำแท้งเถื่อนเครื่องมือเนี่ยไม่ได้รับการผ่านว่าสะอาดหรือไม่สะอาด
ม อ๋อ แอบแอบซ่อนๆเอาอ๋อครับ
แอบซ่อนทำค่ะฉะนั้นการทำแท้งหลังทำแท้งโดยเฉพาะการทำแท้งเถื่อนนะคะก็โอกาสที่จะเกิดมดลูกอักเสบได้ง่ายเมื่อมีการอักเสบเชื้อโรคนี่จะเข้าไปที่ท่อมดลูกนะคะไปที่ปีกมดลูกเข้าไปในอุ้งเชิงกรานทำให้อักเสบมากขึ้นนะคะพวกนี้ตามมาก็จะมีอาการตามมาด้วยปวดประจำเดือนนะคะปวดในขณะที่มีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
อื
นะคะต่อไปก็มีบุตรยากขึ้นนะคะ
ม
อืม
อาการคล้ายๆอย่างนี้ป่ะครับว่าวิ่งเร็วก็ไม่ได้ยกของหนักไม่ได้
เดินก็ไม่ได้ เหมือนทำอะไร
อันนี้ก็
ถ้าอาการอย่างนี้
ไม่ได้เลยอะค่ะ
ใช่ค่ะก็น่าจะเป็นไปได้แต่อาจจะเป็นอักเสบเรื้อรังมีพังผืดอยู่ภายในอันนี้คือจะต้องไปตรวจเช็ค
เข้าข่ายไหม โอ้โห ครับ
ว่าจริงๆแล้วเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะแล้วไอ้ศัลยกรรมยกมดลูกนี่มันมาเกี่ยวอะไรกันกับเรื่องนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
คะ
อืม
ศัลยกรรมยกมดลูกนี้ปัจจุบันนี้เป็นศัลยกรรมที่โฆษณาแม้แต่ในอินเทอร์เน็ต
ยกมดลูก
นะคะ ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ชื่อว่ายกมดลูกนะคะ
มันคือยังไงครับ
ถามว่ายกมดลูกนี่คืออะไรก็เปรียบประดุจมดลูกของเรานี่เหมือนกับลูกแพรหรือลูกอะไรคะชมพู่
อ่ากลับหัวอ่า
นะคะ เป็นกลับหัวลงมานะคะเสร็จแล้วมดลูกเรานี่จะมีปีกมดลูกอยู่ข้างๆนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ด้านหน้าของมดลูกเราจะมีท่อหรือว่าเรียกว่าเอ็น
อืม
นะคะรั้งมดลูกแล้วมาติดที่ขาหนีบคุณผู้หญิงสองข้าง
อืม
นะคะ
อืม
ตัวเอ็นตัวนี้จะหย่อนยานเมื่อเกิดการเบ่งการคลอดลูกที่ยากนะคะการใช้เครื่องมือทำคลอดนะคะการท้องผูกเบ่งมากๆเอ็นนี่ก็หย่อนยานพอหย่อนยานปุ๊บมดลูกก็ค่อยๆหย่อนลงมา
ฮะเหรอฮะ
อันมดลูกค่อยๆ
เหมือน
อืม
หย่อนลงมา
กับไส้เลื่อนเนี่ยแหละฮะ
ใช่ใช่ค่ะหย่อนลงมาแต่หย่อนลงมาทางช่องคลอดนะคะ
โอ้โห อ๋อ
หย่อนลงมาทีนี้ศัลยกรรมยกมดลูกก็คือทำให้ท่อหรือเอ็นตัวนี้หดสั้นขึ้นเหมือนกับเราดึงคนขึ้นไปนะคะพอหดสั้นขึ้นปุ๊บมดลูกก็ถูกดึงขึ้นไปในช่องท้องก็จะไม่
อื
อ๋อคล้ายๆชักรอกเลยนะ
ค่อยหย่อนฉะนั้น คนละเรื่องกับมดลูกอักเสบ
อ๋อไม่
ค่ะคือจะไอ้ตัวยกมดลูกนี่ก็ทำเพื่อมดลูกหย่อน
งั้น อืม
นะคะไม่เกี่ยวกับมดลูกอักเสบเลยนะคะ
ครับ
ฉะนั้นปกติคือมดลูกหย่อนเนี่ยการรักษาเนี่ยถ้ารักษาให้ จบสิ้นก็คือตัดมดลูกออกแล้วก็ทำสาวทำรีแพร์ใหม่แต่ถ้าคนไหนไม่อยากตัดมดลูกก็ไปทำศัลยกรรมยกมดลูกก็คือทำท่อหรือว่าเอ็นนี่มันสั้นเข้าทำง่ายก็คือเจาะเข้าไปในท้องแล้วก็ผ่าตัดแล้วก็กลับบ้านได้ภายในวันเดียวค่ะคุณหมอต้อค่ะ
ค่ะ อืม
โอ้